สวัสดีเจ้า ใผที่ขอสูตรแหนมหม้อมานะเจ้า วันนี้แม่ต้อมมาทำให้ดูแล้ว รับรองว่าสูตรนี้ทำง่าย แหนมบ่เน่าเสีย แล้วก็ลำตวยเจ้า เตรียมส่วนผสมตึงหมดตามนี้เลยเจ้า แม่ต้อมลงไว้ในคำอธิบายคลิปเรียบร้อยแล้ว หนังหมูเนี่ยแม่ต้อมซื้อมาตึงหมด สี่ร้อย กรัมนะเจ้า เอามาเลาะเอามันออกก่อน เดี๋ยวเรามาจั่งดูนะเจ้า จาก สี่ร้อย กรัม เลาะเอามันออกไปแล้ว เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมเจ้า เราจะต้มหนังหมูให้สุกก่อนนะเจ้า ใช้เวลาต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ให้สังเกตหนังหมู ถ้าหนังหมูสุกแล้วมันจะใสๆ ระหว่างรอหนังหมูสุกนะเจ้า ตำกระเทียมให้ละเอียดก่อน กระเทียมเนี่ยใช้กระเทียมไทย ล้างให้สะอาดนะเจ้า แล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อน ก่อนที่จะเอามาตำเจ้า ใจ๊ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะเจ้า เอามาล้างน้ำให้เม็ดข้าวเนี่ยมันแยกออกจากกัน ไผบ่มีข้าวนึ่ง ให้ใจ๊ข้าวหุงได้เจ้า ล้างเสร็จแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อน พอหนังหมูสุกใสดีแล้วนะเจ้า ก็เอาไปล้างน้ำเพื่อให้มันหายฮ้อนเจ้า แม่ต้อมจะซอยหนังหมูให้เป็นเส้นบางๆ ซ้ำบางซ้ำลำนะเจ้า ให้มีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยเจ้า ปริมาณของหนังหมูแล้วแต่ความชอบเลยนะเจ้า ไผมักก็ใส่นักๆได้ ปริมาณเครื่องปรุงก็เพิ่มไปตามนั้นนะเจ้า เตรียมครบหมดแล้วก็เอาส่วนผสมมารวมกันเลยเจ้า แม่ต้อมซื้อหมูบดจากแมคโครมานะเจ้า เป็นหมูบดติดมัน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนังหมูเนี่ยซื้อมา สี่ร้อย กรัม แต่เลาะเอามันออกไปแล้วเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะเจ้า มาหันมันเหลือตินหนึ่งที่ไม่ได้ซอย เอาไปซอยก่อน อ่า แล้วก็ข้าวที่เราเอาไปล้างไว้นะเจ้า พอมันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาใส่รวมกันเลย กระเทียมนะเจ้าที่เราตำไว้เอาใส่ลงไปเลย เกลือป่นเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ จั่งได้ ยี่สิบ กรัมนะเจ้า ผงชูรสเกิ่งช้อนโต๊ะนะเจ้า หรือว่า แปด กรัม สูตรวันนี้เป็นสูตรจิ้นส้มแบบเมืองๆนะเจ้า จะปรุงรสแค่เต้าอี้บ่ดาย มีแค่เกลือกับผงชูรสนะเจ้า ไผที่จะใส่น้ำตาลหรือว่าผงปรุงรสตวย อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันเจ้า อันนี้แล้วแต่ชอบเลย นวดคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้มันเหนียวจนปั้นเป็นก้อนได้ ขั้นตอนนี้สำคัญนะเจ้า ใช้เวลานวดเมินเหมือนกัน นี่นะเจ้า นวดจนเหนียวแล้วก็ปั้นเป็นก้อนได้อย่างอี้เลย เสร็จแล้วก็เอาใส่ในหม้อใบน้อยนะเจ้า ไผที่อยากจะใส่พริกขี้หนูสวนตวย เพื่อเอามาใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะเจ้า กดแหนมให้แน่นติดกับหม้อนะเจ้า บ่ให้เหลืออากาศตั้งในเลย แหนมจะเสียก่อนหรือว่าบ่เสียขึ้นอยู่กับสองขั้นตอนนี้นะเจ้า ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการนวดนะเจ้า ต้องนวดจนเหนียวแล้วก็ปั้นได้ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนการกดแหนมใส่หม้อ ต้องกดให้แน่นบ่ให้เหลืออากาศตั้งใน ปริมาณเกลือก็สำคัญนะเจ้า ถ้าเราใส่เกลือน้อยเกินไปแหนมก็จะเสียง่ายเจ้า กดจนแน่นแล้วนะเจ้า ตัดถุงแกงมาปิดหน้าแหนมไว้ หลังจากนั้นก็เอาถุงใบใหญ่ๆนะเจ้า เอามาสวมหม้อไว้ พยายามไล่ลมออกให้นักที่สุด หลังจากนั้นก็มัดปากถุงให้แน่นนะเจ้า บ่ให้อากาศ แล้วก็บ่ให้มดให้แมงเข้าได้เจ้า เอาวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยนะเจ้า สองวัน แต่ว่าจะไปให้โดนแดด พอครบสองวันแล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะจิมดูนะเจ้า ช่วงนี้อากาศฮ้อนขนาดเลย แม่ต้อมว่าสองวันนี้แหนมน่าจะเปรี้ยวขนาดเลยแหละ สำหรับใผที่อยู่เมืองนอก อากาศบ่ค่อยฮ้อนนะเจ้า อากาศเย็นอย่างเงี้ย อาจจะต้องละไว้ สามวัน สี่วัน ห้าวัน อันนี้ก็แล้วแต่แหมกำเนาะ ใจ๊จ๊อนส้อมนะเจ้า แซะขอบแหนมให้แยกออกจากหม้อเจ้า พอแหนมแยกออกจากหม้อแล้วนะเจ้า คว่ำหม้อลงบนจาน แล้วก็เคาะหน่อยนึง เพื่อให้แหนมมันหลุดออกมาเจ้า นี่สีสันสวยงามน่ากินนะเจ้า มีติดก้นหม้อหน่อยนึง เคาะออกมาให้เสี่ยง อันนี้เดี๋ยวแม่ต้อมจะจิมดูนะเจ้า ส้มดีขนาดสองวันนะเจ้า ส้มแล้ว ลักจิมหน่อยนึงนะเจ้า แต่เวลาเราจะกินเนี่ย ควรจะทำให้มันสุกก่อน เพราะว่าตอนนี้มันยังดิบอยู่เนาะ ตัดแบ่งใส่ถุงนะเจ้า แม่ต้อมจะเอาไปให้แม่ย่า แล้วก็ที่เหลือ เก็บแช่ตู้เย็นไว้นะเจ้า หรือว่าไผจะเก็บแช่ช่องฟรีซก็เก็บได้เมินเจ้า เก็บได้หลายเดือนเลย ช่วงนี้อากาศฮ้อนจัดนะเจ้า ไผที่บ่ชอบแบบเปรี้ยวมากๆนี่นะ วางไว้สักวันนึงก็พอละเจ้า วันนี้แม่ต้อมก็หมกใส่ไข่ให้น้องแฝดกิน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้นะเจ้า น้องแฝดก็การันตีว่าลำขนาดเลย อันนี้แม่ต้อมเทียบให้ดูนะเจ้า สีตังบนกับสีตังก้นหม้อ สีจะต่างกันหน่อยนึง ยังได้ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินกันดูนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า